สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลแบบลุงลุงนะครับเกมนี้เนี่ยต้องขออนุญาตพูดถึงเพื่อนรักอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักนิดหนึ่งนะครับก็ ค่ำคืนนี้ครับตีสามสิบห้านาทีนะครับก็ จะมีโปรแกรม Boxing Day นะครับจะ ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาด แอสตันวิลล่าก็ อย่างที่หลายคนทราบนะครับตอนนี้แมนยูก็ ระส่ำหนักนะครับผลงาน ในสนามไม่ดีนะครับไปดู ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีมสักนิดหนึ่งนะครับ แน่นอนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นี่นักเตะบาดเจ็บระนาวครับ ไทเรลลามาเซียนะครับแฮร์รี่แม็กควายคาเซมิโลลิซันโดมาติเนสนะเมสันเมาส์ อามัดดิอาโลรวมถึงวิกตอร์ลินเดเลฟพวกนี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แต่จะได้อันโทนี มาเทียลนะครับมาเทียลเนี่ยจะกลับมานะครับแล้วก็ราฟาเอลวารานเนี่ย จะกลับคืนสู่ทีมอาทีมในคืนนี้นะครับหลังจากที่ เขาป่วยในเกมล่าสุดนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ เอเมริโน เบนเดียนะครับยังเจ็บไทรอนมิง รวมถึงเบอร์ทานตาเร่ โรบินโอเซลยูริจินมันนะครับพวกนี้ยังเจ็บอยู่ในขณะที่ กามาร่าเนี่ยติดโทษใบแดงแต่ว่าพวกเขาจะ ได้เปาตอเลสกลับมา ลงสนามอีกครั้งนะครับ อ่ะไปดูห้านัดหลังสุดที่ ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็แน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยดีกว่านะครับชนะ สอง แพ้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งสำหรับคู่นี้นะครับผลงานล่าสุดในลีกนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ เสมอกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ที่บ้านของพวกเขาเองนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ บุกไปแพ้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ ไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่า จะลงสนาม ในค่ำคืนนี้นะฮะ ผู้รักษาประตูครับฝั่งแมนยูก่อนนะครับเจ้าบ้านผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่านะครับแบ็คขวาเป็นดาโล แบ็คซ้ายเป็นลูกชอคู่เซนเตอร์ครับ อีแวนนะครับบักจอนนะครับจะเล่นกับ คำวันละคำวันล่านะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ก็ต้องดูนะครับว่า เขาจะ สร้างผลงานได้ประทับใจมากแค่ไหนนะเพราะว่านัดที่แล้วมาเนี่ยก็นัดที่ผ่านมานะที่บุกไปเสมอ เวสต์แฮมเนี่ยอ่าบุกไปแพ้เวสต์แฮมเนี่ยพวกเขาก็เขาก็ได้ลงสนามนะครับ คู่มิดฟิลด์ครับจะใช้แม็กทอมจับคู่กับไมนูนะตัวรุกใช้แรดฟอร์ดบูโน่แฟร์นันด์รวมถึงคริสเตียนอิริกเซนนะครับ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นหน้าที่ของฮอยลุน อ่ะข้ามไปฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับก็ ผู้รักษาประตูครับเป็นมาร์ติเนสนะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นคอนซ่า แบ็คซ้ายเป็นโมเรโน่นะครับคู่เซนเตอร์ครับคาร์ลอสจะจับคู่กับแลงเล่นะครับ จะเล่นเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กในเกมนี้นะฮะ แบ็คขวาครับเป็นซิโอโร่นะครับ ซานิโอโร่นะครับ แม็กกินแล้วก็หลุยรวมถึงแรมซี่จะเป็นสี่มิดฟิลด์ในเกมนี้นะครับ หน้าต่ำนะครับเป็นตัวรุกนะครับเป็นเดียบี้นะครับหน้าเป้าก็เป็นออลลี่วัสกินนะครับที่จะลงล่าตะข่าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้นะฮะ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่าแมนยูตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานในสนามไม่ดี นะแต่ผมเชื่อว่าการเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยแล้วการเจอกับ ทีมใหญ่ อย่าง แอสตันวิลล่าที่พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับสามเนี่ยแมนยูจะทำผลงาน ได้ดี แมนยูจะเบียดเอาชนะได้ สองประตูต่อหนึ่ง เจอกันครับเที่ยงคืนไม่ใช่เที่ยงคืนนี่ตีสาม สิบห้านาที